ครับ ขออนุญาตนะฮะตอนนี้ทั้งสามท่านก็มีอาการดีขึ้นนะฮะก็ค่อนข้างคือพ้นขีดอันตรายแล้วนะฮะไม้นี่หนักกว่าเพื่อนนะฮะเพราะว่าวันแรกเนี่ยมีอาการก็คือขาดอากาศหายใจแล้วก็ขาดน้ำนะฮะแล้วก็ นี่ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ตรวจไตอะไรดีขึ้นทุกอย่าง รุ้งเนี่ย มีแผลที่ฝ่าเท้านะฮะตอนนี้ยังเดินลงน้ำหนักไม่ได้นะฮะเพนกวินก็ยังให้น้ำ นะครับ การหอบหืด ทีนี้ผมเรียนให้ ทราบนิดนึงว่าทำไมต้องพระรามเก้า มีกระแสมีสสบางคนออกมาพูดโจมตีให้ร้าย โรงพยาบาลต่างๆนาคืองี้ฮะเวลาพวกเราเจ็บป่วยกันเนี่ย เรามักจะมีโรงพยาบาลกันอยู่ในใจว่าถ้าเราป่วยเนี่ยเราจะไปที่ไหน วันนั้นที่ผมเจอไม้ ไม้ตอนนั้นอาการหนักมากคือหมดสติไปสามสิบนาทีผมมองแล้ว คือปัญหาเรื่องออกซิเจนสองก็คือปัญหาเรื่องขาดน้ำเรื่องไตนี่เป็นปัญหาสำคัญมากๆเลยคนที่เสียน้ำเยอะๆเนี่ยถึงขนาดไตวายได้นะฮะ โรงพยาบาลที่ผมคุ้นที่สุดก็คือโรงพยาบาลพระรามเก้าทำไมพระรามเก้า คือคนที่ก่อตั้งโรงพยาบาลเนี่ยสามสี่คนเนี่ยเป็นหมอรุ่นพี่ผมเรียนที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมาด้วยกันสนิทกันมาตั้งแต่เป็นนักศึกษาแพทย์แล้วก็เป็นหมอโรคไตอันดับหนึ่งประเทศไทย นะฮะก็นึกถึงนึกถึงพระรามเก้าแล้วก็นึกถึงโรงพยาบาลรามาแต่รามาเนี่ยไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่า อย่างรามาเนี่ยเตียงจะเต็มอยู่ตลอดไม่มีที่ให้นอนไปก็ไปนอนอยู่ใน เตียงที่ฉุกเฉินเพราะฉะนั้นก็เลยพาไปที่พระรามเก้าเป็นอันดับหนึ่งนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อรุ้งกับเพนกวินเนี่ย ก็มีอาการที่จะต้องไปโรงพยาบาลด้วยเนี่ยจึงพาทั้งสองตามไปที่โรงพยาบาลพระรามเก้าด้วยนะส่วนที่มีอ้างว่ามีผู้ใหญ่บางคนนะที่เกี่ยวพันการเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยถือหุ้นอยู่ในนั้นเนี่ย ผมเรียนให้ทราบว่าท่านมาทีหลัง นะฮะมาเมื่อโรงพยาบาลพระรามเก้าเนี่ยได้เอาเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็มีการขายหุ้น ออกไปนะก็เหมือนกับคนมีเงินทั้งหลายฮะที่มาซื้อหุ้นโรงพยาบาลเนี่ยอย่างตระกูล ที่เป็นนายแบงค์เนี่ยก็มีโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์สมิติเวชหรืออะไรต่างๆเพื่อการลงทุนแล้วก็เพื่อการดูแลท่านเองนะสำหรับคุณหญิงเนี่ยก็ก็บอกได้เลยว่าผม ไม่ได้เจอท่านมาเกือบจะยี่สิบปีแล้ว เคยเจอท่านครั้งเดียวนะฮะตอนนั้นที่ยังมีพรรคไทยรักไทยยังไม่ถูกยุบมีการจัดงานที่พรรคตอนนั้นก็เจอแต่ไม่ได้พูดคุยกันแล้วยี่สิบปีที่ผ่านมาผมไม่เคยคุยกับคุณหญิงแล้วก็ก็ไม่เคยไปยุ่ง แล้วเรื่องรุ้งไม้เพนกวินที่ไปรักษาที่นั่น หนึ่งคือเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งแต่สองเป็นโรงพยาบาลที่ราคายุติธรรมอันนี้ไม่ได้โฆษณาโรงพยาบาลนะท่านไปดูได้เลยว่าถ้าโรงพยาบาลที่ชื่อดังทั้งหลายในกรุงเทพเนี่ยราคามันจะแบบคนธรรมดาที่เข้าไม่ถึงนะฮะแต่ถ้าพระรามเก้าเนี่ยบริการเนี่ยชั้นดีเยี่ยมอันดับต้นของประเทศแต่ว่าราคาเนี่ยเข้าถึงได้นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ผมได้พาเข้าไปที่พระรามเก้าฮะนะไม่มีเหตุผลอื่นใดแล้วสสบางท่านก็ออกมาพูดว่าเอ๊ะทำไมตำรวจให้ไปเลือกโรงพยาบาลกันเองได้ อันนี้อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะฮะตอนนั้นไม่ใช่นักโทษนะที่ต้องเอาไปเข้าโรงพยาบาลของราชทัณฑ์ตอนนั้นนะใช้สิทธิ์ของผู้ต้องหาที่เจ็บป่วยนะฮะแล้วผู้ต้องหาก็สามารถใช้สิทธิ์ไปโรงพยาบาลเองได้แล้วก็จ่ายค่ารักษาพยาบาลด้วยตัวเองอย่างของน้องรุ้งเนี่ยก็มีมีประกันสุขภาพซึ่งประกันก็จ่ายส่วนของเพนกวินแล้วก็ไม้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ มีปัญญาที่จะจ่ายได้นะฮะไม่ได้ไปเอาเงินของคุณศิระหรือเงินของสสท่านไหน นะฮะมาจ่ายเพราะฉะนั้นคุณคุณศิระ ขอขออนุญาตที่เอ่ยนามเพราะท่านเป็นคนออกมาพูดนะอย่าได้เดือดเนื้อร้อนใจเลยแล้วก็ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของรุ้งเพนกวินหรือไม้เนี่ยถ้าสตังค์เกิดไม่พอเนี่ยผมเชื่อว่าเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนเนี่ยทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเนี่ยเป็นเรื่อง ไม่ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่อะไรเลยนะอย่าได้สงสัยอย่าได้คลางแคลงอะไรเลย
ครับ ก็สำหรับอาการก็คงถือว่าเคลียร์นะครับ